สวัสดีค่ะวันนี้มารับฟังเทศจากหลวงพ่อเรื่องน้ำมนต์พระพุทธเจ้า EP หนึ่งและที่สำคัญนี่คือเกรดประวัติของบทสวดร,รัตนปลิตผู้ใดที่สวดเช้าเย็นจะเกิดมงคลแก่ตัวเองและครอบครัวขอเชิญรับฟังคำเทศจากหลวงพ่อได้เลยค่ะท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลายและบรรดาเพื่อนมิสูรสมณีนนทั้งหลาย สำวันนี้ก็จะมาคุยกันเรื่องน้ำมนต์ของพระพุทธเจ้าแต่ความจริงร่างกายผมมันก็แย่วันนี้เป็นวันที่21กุมภาพันธ์2527ความจริงหยุดบันทึกเสียงมานานร่างกายไม่ดีและแถมวันนี้มันก็ยังไม่ดีไม่ดีตลอดมาก็เลยลำคาญร,ร่างกาย แต่ว่าเสมหะมันก็มากเป็นไข้ก็เป็นก็ช่างมันค่อยมานานงานไม่มีผลร่างกายไม่ดีก็เลยวันนี้แกล้งใช้ให้มันตายไปซะเลยในเมื่อมันไม่ดีก็อย่าคบมันไว้ทําไมเรื่องน้ำมนต์ของพระพุทธเจ้านี่เป็นอย่างนี้ <c oughs> ว่าเวลานี้ดิ้งข่าวก็บอกมีพระบางวัด แต่ไในว่าในวัดนั้นจะเป็นทุกองค์หรือเปล่าเนี่ยผมก็ไม่ทราบเวลาที่ญาโยงพุทธบริษัทไปหาก็อบอกไปงานศพออกมาพูดสององค์สามองค์ก็โจมตีเรื่องเชื่อในมงน้ำมนต์เป็นต้นผมว่าพระเราทำอย่างนั้นมันก็ไม่ถูกต้องศึกษากำลังใจคนเสียก่อน กำลังใจของคนอยู่ระดับไหนแล้วก็น้ำมนเนี่ยมันไร้ผลหรือเปล่าไอ้ที่เขามีผลมันก็มีที่ทัำมันเลอะ,ะเทอะไร้ผลก็มี <c oughs> กรวมความว่าคนติน้ำมนก็ถือว่าเป็นคนที่มีความไม่รอบขอบโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ติคน นินทาคนกล่าวร้ายใส่สีของคนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงกล่าวว่าผู้นั้นยังไม่เข้าถึงสะเก็ตความดีของพร,ระองค์ที่พระองค์ทรงสั่งสอนเพราะเป็นปุปกิเลสจันั้นขอบรรดาท่านทั้งหลายที่ฟังอยู่ที่นี่เลิกนินทาคนเสียถ้าเรายางนินทาคนมากเพียงเราเราก็เลวมากเพียงนั้น ถ้าเราเลิกนินทาคนเราก็เป็นคนดีเพราะคนนินทาคนไม่ใช่คนดีเป็นคนเลวเป็นคนคบกิเลสคือความเศร้าหมองของจิตก็รวมความว่าอารมณ์จิตชั่วนั่นเองผมจะนำเรื่องน้ำมนต์ของพระพุทธเจ้ามาเล่าสู่ท่านฟังในพระธรรมบทภาคที่เจ็ดท่านกล่าวว่าเป็นบุพกรรมของพระองค์ เป็นเรื่องบุพกรรมของพระพุทธเจ้าเองพระพุทธเจ้าทรงสั่งให้พระอานนท์ทำน้ำมนต์จะได้รู้กันว่าการทำน้ำมนต์พระพุทธเจ้าก็ทรงสั่งให้พระอานนท์ทำและพระอานนท์เป็นพุทธอนุชาด้วยเป็นน้องชายแลวก็เป็นพทธอุปถักเป็นพระอุปถัมภ์มันก็เงาตามตัวของพระพุทธเจ้า ถ้าน้ำมนต์ไม่ดีถ้าพระนนท์ไปทาเข้าพระพุทธเจ้าต้องเร่งงานแน่แต่ถ้าว่าในเรื่องนี้คาถาทําน้ำมนต์พระพุทธเจ้าให้พระอานนท์บอกให้พระอานนท์ศึกษาเมื่อพระอานนท์เรียนไปแล้วก็ไปทําน้ำมนต์ก็เป็นอันว่าคนที่ด่าคนทําน้ำมนต์ก็ถือว่าคนนั้นด่าพระพุทธเจ้าด้วยคนที่ด่าพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าทรงประร โซงตัดว่าไม่ใช่สาวกของพระองค์คําว่าสาวกแปลหมายถึงผู้รับฟังคือคนไม่ใช่คนของพระพุทธเจ้านั่นเองถือว่าเป็นคนคนเดรยถ,ถีวันนี้พาะอาจจะพูดแรงไปนิดหนึ่งก็ต้องขอภัยพูดให้พวกเราสู่กันฟังนในเรื่องภายในจะสุมสี่สุมห้าพูดทรงเดชไปมันจะลงนรกท่านที่ปฏิบัติพะก,กรมาฐานได้แล้วไปดูสิบ้าง ว่าคนที่พูดไม่ดูเหนือดูใต้ประเภทนี้เขาไปอยู่คุ้มไหนกัน <c oughs> เนื้อความก็มีว่าสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวันทรงปราบบุพกรรมของพระองค์เองยังได้ทรงตัดวรมเทีสนานี้ว่ามัตตาสุขปริจาขคาเป็นต้น เนื้อความก็มีว่าในสมัยหนึ่งในเมืองไพศสรีซึ่งมีนาจ,ากจักติดต่อกับเมืองเมืองของกร,ก,รกรุงราชคฤห์มหานคร,ร,รเวลานั้นเมืองไพศสรีเกิดโรคร้ายเกิดขึ้นโรคอันดับแรกก็คือความแล้งฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาลแล้ว่าเกิดโรคคนก็อด โรคก,ก็มากร้อนก็ร้อนความจริงเมืองภัยสาลีกับเมืองราชคฤนี่อยู่ใกล้กันเขตนี้ถ้าร้อนก็ร้อนหน้าดูอย่างพวกเราเราผมไปแล้วทน,นก็ไม่ไหว <c oughs> <c oughs> ก็เป็นว่าคนก็เจ็บป่วยตายกัเป็นแถวๆอันดับแรกโรคก,ก็เกิดก่อนให้ความไข้มีเข้ามาร่างกายสุดโทมอากาศไม่ดี รคอื่นก็เข้ามาแทรกนางนาข้าอายุอาหิวาตจากะโรคก็มาเมื่ออายุอาหิวาตจากะโรคนี้เขาบรรดาญาโยมพุทธบริษัทอาหินี่ก็แปลว่างูวาตะนี่ก็แปลว่าลมไอโรคะเขาเป็วอาการเสียดแทงอาการเสียดแทงที่เกิดจากลมลมนี่มีพิษเหมือนงูเขาว่าอย่างนั้นคือเป็นแล้วมันตายเร็วจำไม่ได้นะ คำว่าไอหิวาแต่กระโรคนี่ก็แปลว่าโรคหรืออาการเสียดแทงมาจากลมลมที่มีพิษแมงพิษมงโงจะนั้นคนได้เป็นโรคไอหิวาตายเร็วมันก็ถูกพิษง,งูกัดเวลานั่นการแพทย์ก,ก็ดีแต่ได้ว,ว่ามันก็ไม่ทันทั้งวาระที่คนจะตายเขาตายจนเกลื่อนกระดา เมื่อฮิวา l t ก g e t มาตายกันเกลื่อนฝังก็ไม่ค่อยจะทันทิ้งสดหมักหมมกันโรคอื่นก็เข้ามาแทรกพวกอมนุษย์คือพวกอสุรกายบ้างพวกเปรตบ้างพวกอะไรบ้างก็เข้ามายื้อแย่งพกินก็หมักหมมกันมากคนตายหนักอาการตายเมื่อมาอย่างนั้นเข้าจริงๆบรรดาชาวบ้านเขาก็โทษพระราชาความจริงพระราชาในปิงกระโถนท้องพระโรงจริงๆ ท่านก็อยู่เฉยๆที่ก็ทําความดีทุกอย่างแต่ว่าชาวบ้านก็โทษว่าเจ็ดราชการมาแล้วไม่เคยมีโลกอย่างนี้เลยแต่มาราชการนี้เป็นราชการที่ 8. แปดนั่หมายความความจริงเขาสืบเขาเขาปกครองราชสมบัติเป็นเป็นพระราชามาถึงเจ็ดพันองค์มั้งมันมันมากด้วยกันนะ ผมก็ไม่รู้กี่องค์ที่เจียจจามานับว่าเป็นพันพันองค์ในเมืองน,นี้เขาไม่มีการปฏิวัติร,รัฐบารบ้านเมืองก็มีความสุขแต่ว่าคนเขาทราบว่าสมัยเจดจักรเดนตติการที่หนึ่งถึงเจ็ดในช่วงหลังนี้ไม่เคยมีโรคร้ายแบบนี้ แต่ว่าพอราชการที่แปเข้ามาโรคหนักจริงๆเขาก็เลยโทษพระราชาว่าพระราชาไม่ทรงธรรมพระราชาทั้งกวีแสนดีจึงประชุมอํามายฆ่าราชาบริพานปรหิตคนที่มีความรู้ต่างๆให้สอบสวนสืบส,วน,สวนความประพฤติของพระองค์ว่าความประพฤติของพระองค์นี่มันไม่ดีตรงไหนบ้างบกพร่องตร,งตรงไหนบ้างคอยชี้แจงออกมา ถ้ามีอะไรไม่ดีก็ทรงยอมรับผิดบรรดาประชาชน,น้ังหลายเหล่านั้นก็พิจารณากันแล้วเห็นว่าพระองค์ทรงทรําดีทุกอย่างอยู่ในสินนธรรมทุกอย่างแต่บากเวลานั้นโลกเกิดสามรายการคือหนึ่งภัยเกิดจากอาหารอาหารน่หารได้ยากมันแรงจะไม่มีอะไรจะกินเหมือนกับปีสองพันห้ารอยี่สิบเอ็ดของเรา สองภัยเกิดจากอมนุษย์คือพวกผีพวกเปรตพวกสรากายน้ำภัยเกิดจากโรคโรคที่ไม่เกิดขึ้นเพราะอากาศไม่ดีในเมื่อทุกคนเห็นว่าพระราชาดีพวกกราทุลในทรงทราบว่าความผิดของพระองค์ไม่มีพิจาค่าพระองค์จึงได้ปรึกษาว่าถ้าอย่างนั้นจะทํำยังไงดีเอาอยัางไงกันแน่โรคจริงจะบรรเทา บรรดาลูกศิษย์ของอาจารย์นั้งหกผู้เดรยถีก็บอกว่าถ้าไปนนาอาจารย์ทั้งหกมาอาจารย์นั้งหกมีฤทธิ์มากมีบุญญาธิการมากโรคอย่างนี้จะหายแต่ได้ว่าในเวลานั้นสมเด็จพระสัมมา,าสมัมพุทธเจ้าทรงปััิาขึ้นในโลกใหม่ๆคือน,นั่นหมายความใหม่เอี่ยมเลยเข้าไปอยู่ในพระเชตวันมหาวิหาร เรียกว่าเห็นจะไปปันมันหนึ่งปีเห็นจะไม่ครบดีเป็นเวลาจจนที่จะเข้าพรรษาตั้หมายความทังปีที่สองมันรู้อาไปเสกสัมมาทิฏิยานเข้ามาเป็นปีที่สองก็มีคนที่ทราบขา่าวพระพุทธเจ้าบอกว่าเวลานี้พระพุทธเจ้าทรงบัติเขล้แล้วในโลกขอให้ไปนิมนต์พระพุทธเจ้ามาที่นี่โครคไข้ไข้เจ็บมันจะหาย ภัยอันตรายต่างๆจะหมดไปในที่ประชุมลงมติเป็นเอกฉันท์ว่าเห็นด้วยอาจารย์ทั้งหกที่มีมานานแล้วโรคมันก็มีแต่ว่าสมเด็ดพจพระจินทร์ีคือพระพุทธเจ้าเราใฝ่ฝันกันมานานใครๆก็พูดถึงพระพุทธเจ้าแต่ไม่เคยพบพระพุทธเจ้าจริงๆสักทีเวลานี้พบพระพุทธเจ้าจริงขณะที่ ฝึกสายกันอยู่นั่นก็มีเจ้าฤาษีองค์หนึ่งท่านประทับอยู่ด้วยพระเจ้าฤาษีองค์นี้ไปฟังเทศพระพุทธเจ้าพร้อมกับพระเจ้าพิมิสารในวันที่องค์สมเด็จพระพิตรมานเข้ามากรุงราชคฤ์เป็นครั้งแรกและเวลานั้นพระเจ้าพิมิสารกับบรรดาบริษัทเป็นประสูด,ดาบันกันเป็นแถว,แถว ท่าน,นเจ้าลิชวีองค์นี้ก็เป็นประสูดาบันด้วยในเมื่อเขาพูดถึงพระพุทธเจ้าท่านก็ทรงยืนยันว่าพระพุทธเจ้ามีความดีจริงถ้าพระพุทธเจ้ามาในที่นี้โรคภัยมันจะหายความจริงโรคร้ายที่เบียดเบียนร่างกายมันเป็นของธรรมดามันเป็นโรคมาใหม่แต่โรคร้ายที่สุดที่ประจาใจคือความเลวของจิตมันจะหายไปด้วย ทุกคนก็ตัดสินใจว่าถ้าอย่างนั้นต้องให้พระเจ้าลิชวีอ,องค์นี้กับลูกชายงโวโรหิตไปนิมนต์พระพุทธเจ้าที่กรุงราชคะห์มาหานครเมื่อท่านรับอนุมัติเขาส่งไปแล้วจึงเข้าไปเฝ้าพระเจ้าพิมพิสารความจริงท่านเป็นเพื่อนกันเอาเครื่องบรรณาการไปมอบใพ้แก่พร,ระเจ้าพิมพิสารประวาย มีก็บอกว่ามีความต้องการอยากจะได้พระพุทธเจ้าไปสรงเคราะห์ที่เมืองไผ่สรีเพราะเวลานี้คนตายกันมากครับผมทั้งก็ไม่ทันเผาก็ไม่ทันมันตายก็เป็นเหมือนโรคายตาย,ตายอย่างนี้นะครับผมเคยเจอมัาหลายสมัยในชีวิตผมมันน่ากลัวจริงๆบางทีคนเข้ามาลงที่วัด ไอ้คนเอาลงจะไปใส่ศพไม่ทันจะเอาลงไปเข้ามาส่งข่าวตายแล้ววันตายสี่ห้าคนเฉพาะในเขตนั้นทำอย่างนี้พระในวัดหนาวกันเป็นแถวๆนี่เหละครับอย่าประมาทจะบอกสมัยไหนหมอเก่งนั่นสมัยนั้นหมอเก่งๆโรคชะหมอตายเป็นแถวๆ รวมความว่าพระเจ้าพิมพิสัยก็อบอกว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่ได้อยู่ในอำนาจของผมผมเองก็ไปรุกสิษธิพระพุทธเจ้าพูดภาษาไทยเนี่ยพระพุทธเจ้าจะทรงเสด็จไปหรือไม่เสด็จไปเป็นเรื่องของท่านที่เข้าไปกราบทูลเองเจ้เครื่องบรรณาการเครื่องกำน,นันอะไรก็ตามเครื่องกำน,นันเครื่องผู้เยบ,บ้านมาให้เนี่ยผมรับไม่ได้นะทานที่ดีก็ปฏิมนเอง มันจะพระเจ้าลิชฉวีก็ลูกชายข็งบุรหิิก็ไปกราบทูลองค์สมเด็ดจพระจอมจะให้สอ,สพอสนพระทรงพระปรมศาสดาร์ให้ทรงทราบนี่มันยังไม่สบายลิ้นยังไม่เป็นเรื่องไม่สบายมากกว่าเนี้ยก็พูดไปอย่างนั้นมันอยากไม่สบายพูดมันตายไปซะเลยถ้าตายในธรรมไม่เป็นไร พระพุทธเจ้าทรงทราบพ,พิจารณาดูตามด้วยอำนาจพุทธญาณก็ทรงทราบว่าถ้าตถาคตไปที่นั่นถ้าเราไปที่นั่นนึกในใจนะไปถึงแล้วฝนจะตกหนักจะชะสิ่งโสโครกทั้งหมดให้ไหลลงแม่น้ำคงคาความสะอาดของพื้นที่จะเกิดขึ้นหนึ่งโรคจะบางเพราะความสุกปรกหายเริ่มหายไป และก็บริการอีกสองท่าระฟันแดงวตัตบรรทิศศัสนารัตนสูตรเพื่อยานีถภูตาในใจิตตำนานผลจะเกิดมหันเป็นมหันให้คนเข้าถึงว่าไตรสรนณาคมอยู่ในสินห้าปฏิบัติดีปฏิบัติชอบจะมีความสุขกันคือนหนึ่งไม่เบียดบีนกันโดยทางกายไม่ฆ่ากันบ้างไม่เบียดเบียนไม่ทำร้ายร่างกายกันบ้าง ไม่ลักไม่ขโมยกันไม่แย่งคนรักกันไม่โกหกมดเท็ดไม่พูดสอไม่พูดคำหยาบไม่พูดสอเสียดเพื่อเจือเลี้ยวไหลไม่นินทาชาวบ้านแล้วก็ไม่เมาเกินไปอันนี้โลกรถเมืองภพศารีจะมีความสุขขึ้นกว่าเดิมแต่ว่าจะให้หมดไปทีเดียวไม่ได้เพราะความเลวของคนมันมีอยู่ดูแต่สมัยนี้เถอะ จกว่าแต่ทงคนนุ่งกางเกงเลยคนนุ่งสบงมันยังเร็วเมื่อพระพุทธเจ้าทรงทราบ่องนายพุทธญาณก็ทรงรับวัตถาคตจะไปต่อมาเมื่อพระเจ้าเปมีสารทรงทราบก็ข้าไปกราบทูลถามองค์สมเด็จไปจอมไตรว่าจะาเสด็จไปเมืองไัยสาลีหรือพระพุทธเจ้าข้าพระพุทธเจา้าก็ทรงตัดว่าไปตถาคตจะไปสงเคราะห์ แต่ว่าจะไปไม่นานจะต้องกลับมาเข้าพรรษาที่พระเวรวันเวลานี้ก็เหลือเวลาไม่กี่วันแค่สิบวันก,กว่าๆจะเข้าพรรษาพระเจ้าพิมพิสารนี้กราบทูลว่าก่อนที่พระองค์จะเสด็จไปรอเข้าพระเจ้าก่อนค่อยปรับพื้นที่ให้ดีซะก่อนพื้นที่ยังไม่ราบเรียบจึงได้ทรงสั่งให้พนักงานปรับพื้นที่ให้เรียบ เดินสะดวกสะดวกสำหรับพระพุทธเจ้ากาับารดาะสงห้าร้อยรูประยะเวลาลทางสิ้นทางไกลห้ายโยชนแล้วก็จัดตกไม้ห้าสีโรยปลายไนิี่ทางสูงแค่เขาเป็นการบูชาพระพุทธเจา้าเมื่อเสร็จแล้วก็กราบทูลให้เสด็จพระพุทธดำเนิน เวลานั้นมพะนร,มนนระพุทธเจ้าเสด็จจินเอาร่มเอาฉัดสองชั้นกั้นให้พระพุทธเจ้าฉัดชั้นเดียวกั้นให้พระสงฆ์ห้าร้อยรูปคือหนึ่งรูปหนึ่งองค์ต่อฉับหนึ่งอันแล้วหลังจากนั้นไปถึงแม่น้ําแล้วต้องข้าว่าก็เรือสองลำเข้ามาเทียบกันทําเป็นเรือกันยาปร,ประดับประดาและสวยสดงดงาม เวลาที่เรือถอยออกไปสําหรับพระพุทธเจ้าเรือพระเจ้านะเรือต้องใช้มากห้าร้อยโอน,น,นเรือเรือของพระพุทธเจ้านี่ประดับประดาสวยงามพระเจ้าวิวุสันไปส่งเรือถึงน้ําแค่คอเรือถอยออไปที่เดินตามเรือไปมือปนมไปไหวพระเจ้าลงทั้งเครื่องทรงไม่ชิมีเจพระเขามา น้ำแค่ขอก็กราบทูลพระเจ้าว่าถ้าพระองค์ยังไม่เสด็จกลับเพียงใดข้าพระพุทธเจ้าก็อยากคอยพระองค์อยู่ที่นี่จนกว่าจะเสด็จกลับพระพุทธเจ้าก็ทรงเสด็จไปทางเรือสินระยะทางสามโย์แล้วก็จึงขึ้นฝั่งทั้งฝั่งน้อนก็ไม่กันมาทราบข่าวว่าพระเจ้าพิมพิสารทําอย่างนั้นพระราชาเมืองภัยสาลีก็ลงมารับแค่ขอเหมือนกันน้าแค่ขอเหมือนกัน จัดที่ให้เรียบเป็นทางระยะสามโยน์ถึงเมืองแล้วก็เอาดอกไม้โปรยปลายเช่นเดียวกันแต่ว่าถนนจัดหนักของพระพุทธเจ้าฝั่งนี้จัดฉัดสองชั้นฝั่งโน้นจัดฉัดสี่ชั้นรับพระพุทธเจ้าฝั่งพระเจ้าปิชมิสารจัดฉัดหนึ่งชั้นกั้นให้แก่บรรดาพระสงค์ฉัดคือร่มและชัดตังบระีรมแต่ฝั่งโน้นเอาร่มสองชั้น ฟังนี่ร่มหมน,นึ่งชั้นท้าไม่เกินกันพอพระพุทธเจ้าทรงเหยียบพื้นดินฝั่งโน้นข้เมืองไผ่สรีมหาเมฆใหญ่ตั้งขึ้นฝนตกหนักไม่ลืมหูลืมตานับเป็นชั่วโมงชั่วโมงนาบาังแห่งน้ําท่วมแค่เข่าบ้างบางห่วงบังแห่งน้ําท่วมแค่อกน้ําก็พัดพาเอาสิ่งโสโครต่างลงในแม่น้ำํำคงคา ทำให้บ้านเมืองสะอาดขึ้นมาเยอะไอสิ่งปฏิกูลพวกลร้ากศพทั้งหลายเหล่านั้นก็หล่นไหลลงมาในแม่นม้ํำคงคาหมดส่วนเลอะเทอะต,ต่างๆก็แล้วมาตามพื้นดินก็สะอาดความชุ่มชื่นกับปรากฏคนก็เริ่มมีความสบายเพราะฝนไม่ตกมานานครั้นเมื่อองค์สมเด็จพระบิดาจัรมารสมเด็ดจข้าไปในเขตเมืองไพรชาลี เข้าไปในเขตพระราชฐานแล้วองค์สมเด็จพระบัมทิแก้วก็ทรงเรียกพระอนุอนว่านันทะดูก่อนอนน์จุมานีเธอจงเรียนรัตนสูตรรัตนสูตรคือบทยานีทะโตาเรียนรัตนสูตรอันนี้ไปแล้วก็ไปเดินไปบริกรรมรอบรอบ,รอบรอบเขตของเมืองไัยาลีทั้งสี่ทิศ พระนนเรียนรัตนสูตรแล้วหลังจากนั้นก็อาบายพระองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วอาบายพระพุทธเจ้าใส่น้ําเห็นไหมเริ่มทําน้ำมนต์มีทีทําน้ำมนต์ออนก็พระนนคือหนึ่งอารัธนาบร,รมีพระเจ้าสามสิบทัตคือบร,รมีปกติที่เราบร,รมีเ,ยเฉยๆสิบทัศอุป,ปบาบรมีสิบทัต ปรมตถบรมีสิทธัสแล้วก็มหาความดีของพระเจ้าอีกอันหนึ่งคือมหาบริจาคห้าประการแล้วก็จริยาสามประการคือโลกัตถจริยาซึ่งพระพุทธเจ้าทรงประพฤติให้เป็นประโยชน์แก่โลกยาตัจริยาที่พระพุทธเจ้าทรงประพฤติให้เป็นประโยชน์แก่พญา พุทธทาจริยาทรงพุทธประโยชน์ในฐานะที่เป็นพระพุทธเจ้าคือสอนคนให้มรุมาผลและอาราธนาความดีของสมเด็จจินสีในการก้าวลงสู่เบ็ดขันในพบที่สุดคือชาติสุดท้ายและการความดีของการประสูติความดีในการสเสด็จออกมาหาพิเนศกรมของพระพุทธเจ้าและพระเจ้ทาทรงทําความเปลี่ยนทั้งเปลี่ยนทังหกปี ต่อมาความดีข้าพระองค์บารมีช่วยเหชำนะามาันเป็นหลอดเจ้ารัตนาความดีที่แทงตลอดพระสัพพัญญติยานเหนือบัลลังพระโผเป็นพระพุทธเจ้าพระอรหันต์การยังธรรมจักรการที่พระพุทธเจ้าทรงรแสดงธรรมจักรให้เป็นไปกับปัญญวัครีฤสีห้าเป็นไปในโลกและก็ารัตนาโลกุตระโลกุตระธรมรมก้าวไปกันคือมรสี่ผลสีนิพานหนึ่ง ได้ก็โศนาปริมักสิทาคามิมักอนาคามิมักอนหัตตมักพระโศดาธิปฏิผลพระสกิทาคามิผลอนาคามิผลอนหัตผล,ตผลแล้วก็มีผ่านอีกหนึ่งเป็นเก้าหลังจากอารัธนาบรามีทั้งหมดเจ็ดพระนรินก็เข้าไปยังเขตของเมืองในพระนครเที่ยวทำพระบริสคือสวดญาณีตะูตาฮนะเรื่อยไป ในกำแพงทั้งสามด้านเพื่อเดินกำแพงสามด้านตลอดสามยามในราตรีนั้นเดินไปเดินมากระสูดรัตนสูตรยานีตถพูตานิสมาขา,านิวายาเถท่านรู้แล้ท่านบอกว่าเมื่อพระนนท์ใช้ศัพท์คำว่ายังกินจิตเท่านั้นเนป็นตน้นเป็นน้นว่าพระเทระกล่าวเท่านั้นน้ําที่สาด่านก็สาดตามไปด้วยธนมนเนี่ย อย่าลืมพนระธนมนบทนี้นะก็ศาสตร์น้ำคืไปเบื้องบนน้ําขึ้นไปลอยขึ้นบงบนตกลกงมาตกลงกระหมอ่มอมกระหม่อมข่ามานุษย์ทั้งหลายคือเปรตสุรกายเป็นต้นพวกนั้นทนไม่ไหววิ่งกันพลานไปหมดถ้าบ่อยจําเดิมโดยการกลา่าววิียคาถาว่ายาณีทัพูตานิเป็นต้นหยาดน้ําเป็นราวกบว่า เทอดชื่อชดาพุ่งขึ้นบรรากาศแล้วตกลงมาเบื้องบนตกลงมาบนหัวของบรรดามนุษย์ทั้งหลายผู้ป่วยบรรดาคนป่วยทั้งหลายหายโรคทันทีทันใดน,นั่นเองเห็นไหมละ่ะแล้วก็ลุกขึ้นวาดล้อมพระเถระหนังสือทั้งบางนี่นะท้านบอกว่าจำเดิมเต่บทว่ายังกินจิเป็นต้น อันระเทระกาบแลบ้วบรรดาอามนุษย์คือพวกเปรตอสุรกายสัมภเวสีทั้งหลายถูกเม่น,น้ำกระทบแล้วทนไม่ไหววิง่งหนีกันพลานไปก่อนที่อาศัยที่ที่กองอยากเยี่ยกว่าดีที่ส่วนแห่งฟ้าดวงเป็นต้นกว่าดีก็นหนีหนีไปแล้วโดยประตูออกประตูนั้นบั่งประตูนี่เท่าที่มีประตู แต่อกวันดาประตูทั้งหลายไม่มีช่องว่างเลยพวกนี้มันดันกันหมดเบียดกันออกไปบรรดาอมนุษย์ทั้งหลายเหล่านั้นเมื่อมาได้โอกาสก็ทําลายกําแพงหนีไปมาหาชนประพรมทองพระโรงในถ้ำกลางเห่งมนคนครด้วยของหอมต่างๆแล้วก็ผูกผ้าปดานอนวิจิตไ,ได้วยทองคําเป็นต้น ตกแต่งพุทธาฏนำสเสดเ็สสมเด็จพระบรมรูกกนาเสมเด็จเข้าไปแม้วันนี้ไม่ทันจะถึงไหนนาฬิกากรีกซึ่งก่อนเลยไม่พูดอะไรกันเวันหมดแล้วที่จะหมดก็เขาบอกว่าเรื่องน้ำมนต์นี่ไม่ใช่เรื่องเหลวไหลถ้าทำถูกอาศัยบาร,รมีขององค์สมเด็จไปจอมไตรมีผลมากอารบันดาเพื่อนบิสุสมณนทั้งหลายเวลาหมดแล้วขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์ิพัฒนะมงคล สมบูรณ์พูนผลจงมีแดบรรดาแ่านพุทธศาสนิกชนและเพื่อนพิสธุ์สมรรนูรผู้พรับฟังทุกท่านสวัส